แล้วผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FIFA Online 3นะครับอยู่กับผมนะครับ Rp'TH Channel นะก่อนอื่นเลยก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกลับมาแล้วนะฮะหวังว่าคงสบายดีกันทุกคนนะก็ กลับมาทีไรนะครับไม่รู้ว่าทำไมต้องเริ่มต้นกับแลกเชียวพากันจนนะจับจังหวะตลอดเลย โอเคก็เป็นการสิ้นสุดการรอคอยนะกับนักเตะปีกัปตัน player นะครับผมสำหรับผมนะในการคัดเลือกนักเตะปีนี้น่าจะเป็นที่นักเตะที่เคยเป็นกัปตันให้ทั้งสโมสรและก็ทีมชาตินะ ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะว่าเขาคัดจากอะไรนะครับโอเคแล้วก็ cash ที่เหลือนะครับผมจะไปซื้อกล่อง LP คัด50 ชื่อนะครับบวก2นะครับก็ขายเฉพาะวันเสาร์กับอาทิตย์นะโอเคเดี๋ยวลองสักกล่องนึงนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ โอเคขอดูแลกเชียวก่อนแล้วกันนะครับ มา ไปแลก ไข่วะเนี่ย ริเวอร์มอร์ อีกใบ โอ้โห เอาฮะอีกใบหนึ่งครับ กัปตันเบส100นะ มา โอ้โหเบนมี แต่ละคนครับผม เอาละก็มาดูคัดนักเตะ LP 50 ชื่อบวก2กันนะ เอาวะ สักหน่อยเถอะ ยายาตุเล่โดบวก2มา พึบ ตัวเต็งครับ 79M มาอย่างนี้ขาดทุนนะครับผม โอเค ก็แวะมาทักทายกันนะครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับก็ตามเคยนะครับกับการ stream นะโอเควันนี้ก็น่าจะฝากไว้เท่านี้ครับไว้เจอกันครับ การ stream พรุ่งนี้แล้วก็คลิปตอนหน้าผมวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ